สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง OumInSweden วันนี้นะคะอุ้มจะมารีวิวอะไรบ้าง จะมารีวิวขนมช่วงเทศกาลเหมือนที่อุ้มเคยรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ วันนี้มีมาให้ดูอีกค่ะ วิดีโอก่อนหน้านี้จะเป็น บ้านขนมใช่ไหมคะ ซึ่งทำมาจาก คุกกี้พริกไทย ทีนี้เรามาดูคุกกี้พริกไทยกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ช่วงคริสต์มาสเขาก็จะมีคุกกี้พริกไทยแบบนี้นะคะ เรามาดูหน้าตากันดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้คือแกะกล่องเลยนะคะ ใหม่ๆ นี่ค่ะ ช่วงนี้กิจกรรมตามบ้านแต่ละบ้านของสวีเดนนะคะ เขาก็จะพากันทำนะคะ ขนมต่างๆที่ที่เอ่อเป็นขนมในช่วงเทศกาลของสวีเดนนะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวก็คือเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ก็จะพาเด็กๆทำ เขาจะมี เขาจะทำเป็นหลายรูปแบบนะคะ เขาจะทำกันหลายแบบมากเลย นะคะ มันจะมีแบบพิมพ์หลายๆแบบ อันนี้ก็คือเป็นรูปหัวใจเนาะ เป็นรูปหัวใจทั้งกล่องเลยนะคะ อันนี้ กลิ่นเขาจะมีความหอม หอมอบเชย แล้วก็มีกลิ่นของ ขิงนะคะ มีกลิ่นของขิง รสชาติหวานกรอบ ไม่หวานมากเกินไป เอาจริงๆนะคะ กินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> อร่อย จะหวานหวานกรอบอร่อย กลิ่นหอม กินแล้วหยุดไม่ได้ แล้วมาดูอีกหนึ่งอย่างค่ะ เป็นที่ฮิตฮอตมาก ขนมอันนี้ก็ อร่อยค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู น่ารักค่ะ กลิ่นหอม มีหลายสีนะคะ มีสามสี เห็นไหมเนาะ จะเป็นชิ้นเล็กๆ มันเล็กกว่ามืออีกอะ <laughs> นี่นะคะ คล้ายๆมัสเมลโล่แต่ไม่ใช่มัสเมลโล่เขาจะแข็งกว่าและมีความ มีความหนืดกว่า มีสามสี นี่สีชมพู สีขาว เคี้ยวแบบหนุบๆหนืดๆ แต่ไม่ติดฟันนะคะ แต่กลิ่นหอมมาก เวลากินเข้าไปแล้วกลิ่นจะหอม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวแค่สองขนมสองชนิดนะคะ ก็คือปั๊บ pepparkakor หรือว่าขนมหรือคุกกี้พริกไทย แล้วก็ขนมบินล่ะ นะคะ สำหรับไว้กินเล่นทานเล่น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและ Subscribe ให้อุ้มด้วยนะ อย่าลืมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้ม ได้ทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ใครอยากให้ อุ้มรีวิวอะไร ถ้าอุ้มหามาได้ยินดีหามา แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดู อุ้มก็จะพยายาม <coughs> อุ้มก็จะพยายามหามา เยอะๆนะคะ มารีวิวให้เพื่อนได้รู้ ก็ยังไงถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ บ๊ายบาย